สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าผ่าใจ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้ ค่ะเรามาดูพลังงานนะคะ มีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นลัคนาคุณหรือลัคนาเขาได้ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ราศีเมถุน นักษัตรขาน ราศีธนู นักษัตรชวด ราศีตุล นักษัตรกระต่าย ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีกุม นักษัตรจอ ค่ะมาดูพลังงานนะคะ เราวันนี้เราจะเป็นหมอผ่าตัดนะคะ มาดูใจเขากันดีกว่านะคะว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ ตอนนี้ คนที่คุณคิดถึงนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เรามา มันจะมีเสียงบ้างนะคะ ต้องต้องขออภัยด้วยนะคะ พามาดูพลังงานนะคะ Four Wands The Hermit สามดาบ The Magician Seven of Pentacles คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ ตามหัวข้อนะคะ ผ่าใจนะคะ คุณไปผ่าหัวใจเขาหรือเปล่านะคะ หัวใจเขาแตกสลายนะคะ เป็นซีกๆเลยนะคะ เขาเจ็บปวด เขาเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา ตอนนี้เขาเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถ แต่ตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่นะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ แอบติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะ ตามสื่อโซเชียลได้นะคะ เขานั่งคิดถึงคุณนะคะ The Hermit นะคะ เวลามืดๆค่ำๆเขาก็จะคิดถึงคุณนะคะ Four of Wands ในบางท่าน ในบางท่านเขาอาจจะอยู่กับครอบครัวนะคะ บางท่านอาจจะมี commitment แล้วก็ได้นะคะ อาจจะมีคนที่อยู่เคียงข้างเขาแล้วก็ได้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นต่อนะคะ ดูความรู้สึกของเขาคนนั้นต่อนะคะ Nine of Swords Six of Cups สามเหรียญ King of Swords Three of Cups เขาคนนี้นะอาจจะเป็น King of Swords นะคะ เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม คุณมีความสนุกสนาน คุณมีความร่าเริง คุณดู friendly กับทุกคนนะคะ หรือว่าคุณมีความสดใสในตัวของคุณเอง เขาแอบมองคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือเขากับคุณอาจจะรู้จักในที่ทำงานได้ เป็นผู้ร่วมงานได้ หรือว่าเป็นเพื่อนในสมัยเด็กได้ ประถมมัธยมได้นะคะ เหมือนเขาอยากจะขอโทษนะคะ เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดเรื่องราวอะไรที่ผิดพลาดไป ในใจเขาอยากจะมุ่งหน้าไปหาคุณนะคะ Nine of Swords บางท่านอาจจะเกิดธาตุลมได้ บางท่านอาจจะเกิดธาตุลมได้ กุมตุลมีถุนนะคะ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ บอสซ่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ คิดถึงบอสซ่าเลยเอาบอสซ่ามาใช้นะคะ ศรัทธา ซามูไร ตัดริบบิ้น เหนื่อยใจ กว่าจะได้มา เพียรพยายาม ดูลมหายใจ สมองเศรษฐี จนตรอก สังกระจาย ขอขยับหน่อยนะคะ ขยับนิดนึงค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ ศรัทธา คุณมีศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครนะคะ ซามูไรเป็นนักสู้ เป็นยอดนักสู้นะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิต คุณเป็นคนที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ ชอบเรียนรู้ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีความยากลำบากเกิดขึ้น เขารู้สึกเหนื่อยใจนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้มาอาจจะต้องแลกนะคะ แลกจากความยากลำบาก มีเลือดเลยนะคะ มีเลือดไหลซิบๆนะคะ ไม่ใช่ไหลซิบๆนะ เลือด เลือดโชก เลือดอาบเลยนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขยันนะคะ มีความเพียรพยายาม คุณหรือเขาอาจจะชอบนั่งสมาธิได้นะคะ ดูลมหายใจนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ชอบหาเงินนะคะ ชอบสร้างรายได้หรือว่ามีสมองเศรษฐีนะคะ มีหัวคิดที่จะสร้างรายได้อยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่แสวงหาเงินทองหรือว่าความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนรวยก็ได้นะคะ ในจิตใจตอนนี้เหมือนเขาจนตอกนะคะ หาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์ มาดูนะคะว่าเพลงอะไรที่เขาอยากสื่อสารถึงคุณนะคะ สองเพลงนะคะ อันนี้หลับตาอยู่นะคะ เพลงอะไรที่เขาอยากสื่อสารถึงคุณ ปล่อยนะคะ ปล่อยนะคะ หยุดตรงนี้ที่เธอนะคะ ค่ะไปเปิดฟังกันได้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีค่ะ